ชีวิตก่อนเนี้ยลูกก็มีสิทธิ์รับมรดกของพ่อ ของพ่อนะแต่มันก็ต้องตกทอดกันไป ตามลำดับของทายาทนะครับจริงๆแล้วลูกก็ไม่ได้รับเพราะว่าลูกก็เสียอย่างเกิดเกิดมาก็เสียเนี่ยแต่ว่ามันก็ต้องไล่ลำดับทายาทลงไปนะครับ นะครับ การที่จะ อะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อันนี้แต่ว่าเป็นเหมือนกับว่าประสบการณ์จริงๆการเรียนวิทยาศาสตร์ก็คือ ขยัน เล็กน้อยนะเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับว่าต้องจำตัวบทบางคำนะครับ กระชากกระเป๋าวิ่งหนีไปนะครับสีไม่ในดำน้องคิดว่าเขาผิด อะไรครับ ต่อมาแล้วมาวิ่งหนีอะไรนี้ก็คือ
เล่นได้เล่นได้
วิ่งราวทรัพย์นะครับโดยไม่ใจกับมั่วสุมกันตั้งแต่ห้าคน ขึ้นไปนะครับเพื่อไปก่อการกระทำความผิดนะครับ
วิดีโอ
แล้วก็ทันโลกนะครับนโยบายของท่านประธานศาลฎีกานะครับที่พึ่งก็เลยอย่าง มีกรณีพิพาทนะครับ ที่เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านของเรานะครับน้องเรียนนะครับไม่ต้องทุนทรัพย์นะครับอยู่ที่ทุนทรัพย์เราก็สามารถให้คำแนะนำกับชาวบ้านหรือว่า
โรงเรียนเองอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือเรามีกิจกรรมเชิญผู้เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้ดูแลลูกๆนักเรียนในเรื่องของจราจร ทุกๆวันในเรื่องของการข้ามถนนหน้าโรงเรียนนะคะเช้าเลยก็เลยมาประกบกันเป็นสองสองกลุ่มในวันนี้ซึ่งเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผนวกเป็นเรื่องราวเดียวกันด้วยนะคะก็ต้องยินดีต้อนรับแล้วก็ต้องขอบคุณทางศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะที่ให้ความสำคัญกับการให้ความรู้กับลูกๆนักเรียนซึ่งจะเป็นฐานที่จะไปส่งต่อในครอบครัวให้กับผู้ปกครองเพื่อนฝูงหรือญาติของเราที่ที่บ้านได้นะคะก็ต้องยินดีต้อนรับและก็ขอบคุณทางผู้พิพากษาหัวหน้าศาล
ให้ความขัดแย้งยุติลงด้วยความสมานฉันท์ไม่ก่อภาระค่าใช้จ่ายแก่คู่ความ ขั้นตอนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องออนไลน์ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนและคดีครอบครัว อีกทั้งเพื่อให้นักเรียนช่วยเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านไปยังผู้ปกครองหรือญาติพี่น้องของนักเรียนให้ทราบถึงช่องทางของกระบวนการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง การจัดโครงการในครั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนกันตังพิทยากรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านสมพร ศรีกฤษผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัว
ผู้ประนีประนอมท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกันตังพิทยากรท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรกันตังนะครับผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลคณะครูอาจารย์คณะทำงานและก็นักเรียนทุกคนนะครับที่เข้าร่วมอบรมวันนี้นะครับ ก็ตามที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวนะครับเดิมเนี่ยคนมักจะพูดบอกว่าศาลอยู่ไกลอยู่ไกลจากจากประชาชนนะครับเป็นที่พึ่งสุดท้ายสมัยก่อนกระบวนการไกล่เกลี่ยก็เหมือนกันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการทางเลือกอันนี้ศาลทุกศาลทุกศาลนะครับจะมีเขาเรียกว่าเป็นนโยบายไกล่เกลี่ยก่อน
ครับก็ ขอบคุณท่านผู้พิพากษาก็เป็นลูกหลานของคนที่ที่นี่นะครับแล้วผมก็ครับในที่นี้น่าจะมีลูกๆหลานๆน้องๆอะไรของผมก็นั่งรวมอยู่ด้วยนะครับเท่าเท่า
ชื่อสมพรศรีปิดนะครับเป็นตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้รักษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรังนะครับ ก็การศึกษาก็จบรามคำแหงเหมือนกันจบปริญญาตรีปริญญาโทรามคำแหงกับในตรีบัณฑิตนะครับแล้วก็เป็นเป็นผู้รักษามาประมาณยี่สิบเอ็ดปี ยี่สิบเอ็ดปีก็ ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าศาลแล้วก็กำลังจะเลยหัวหน้าศาลนะครับ ส่วนคณะที่มาก็จะเป็นท่านผู้อำนวยการนะครับเป็นท่านผู้รักษาสมทบแล้วก็เป็นคณะเจ้าหน้าที่ของศาลนะครับก็มากันหลายท่านก็จะรับซึ่งซึ่งปีปีปีที่ผ่านมาเป็นปีแรก มันเข้าใจไม่ไม่ไม่ลึกแต่พอเห็นภาพเรานึกออกว่าเออเป็นอย่างนี้แล้วเวลาเวลาอะไรพวกนี้มันจะง่ายง่ายขึ้นนะครับแล้ว คดีกันได้นะครับในส่วนของศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยถ้ามีคดีเกี่ยวกับ ก็สามารถติดต่อโดยตรงที่ศาลโทรไปก็ได้หรือว่า เขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้มันมีผ่าน ซี ออส นะครับ ซี ออส ก็คือศาลเนี่ยจะใช้ระบบเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะ ชอบ เรียนวิทย์เรียนคณิตศาสตร์รู้สึกโอเคชอบมีความสุขก็ น่าจะแนะนำให้เรียนสายสายวิทย์คณิตนะครับ แต่ถ้าเรียนไปแล้วหนึ่งสองสามหรือเข้าม สี่แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบคณิตศาสตร์เลย ไม่ชอบวิทยาศาสตร์ ดูแล้วมันปวดหัวนึกอะไรไม่ออกโจทย์ยากนะครับแต่ชอบเรื่องภาษาชอบเรื่องศิลปะมีความทุกข์ไหมในเรื่องเรียนถ้าเรียนคณิตศาสตร์แล้วมีความทุกข์มาเรียนสายศิลป์ดีกว่า มีความทุกข์ไหมเรียนคณิตศาสตร์ถ้าเหลือเกินปวดหัว ก็ต้องมาสายศิลป์นะครับ อ่าคือสายวิทย์มันก็ก็อาจจะดีกว่าสายศิลป์ตรงที่ว่าอ่า โอกาสให้เลือกได้มากกว่าแต่ก็ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เสมอไปผมใช้คำว่ามันดูอาจจะกว้างกว่าแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครใครถนัดอันไหนนะครับถ้าเราถนัดสายศิลป์เชื่อว่าทุกคนที่มานั่งนี่ก็น่าจะถนัดสายศิลป์กันแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวจะบอกว่าสายศิลป์ไปยังไงนะครับ เป็นยังไงนะครับ หากต้องการเป็นนักกฎหมาย ก็สามารถมาได้ นักกฎหมายเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ อ่านเน้นเรื่องของเกรดเรื่อง
มหาลัยเปิดก็คือแบบว่าเหมือนกับมรามคำแหงอะไรแบบนี้ครับ แบบว่าก็โรงเรียนแล้วก็
ความกล้าหาญ ความกล้าหาญการกล้าพูดเนี่ยสำคัญจะผิดถูกเนี่ยไม่ไม่คือคือในการในการในการสอบเนี่ย ไม่ต้องกลัวผิดถูกนะครับสำคัญ คือดีกรีก็คือพวกเราในตอนนี้ที่นั่งอยู่ทุกคนสามารถ ที่ประมาณ ยี่สิบเป็นสี่สิบแล้ว แต่ผมไม่ได้ไม่ไม่เคยสอบเป็นพระนะชีวิตนี้ไม่เคยสอบเพราะว่าแต่ก็โอเคแหละจุฬาธรรมศาสตร์นี่มันแน่นอนอยู่แล้ว จุฬาธรรมศาสตร์นี่อันนี้ของเขาแน่นอนอยู่แล้วอ่า
แล้วก็เรียนช่วงตอนเย็นที่แบบ บางคนทำงานไปด้วยหรือว่าเรียนไปด้วยอะค่ะ อยากฝากคณะนิติศาสตร์ไว้ด้วยอะค่ะ ก็คือถ้าน้องสนใจน้องก็สามารถสมัครสอบหรือว่ายื่นพอร์ตได้อะค่ะ
ทักษิณดีนะครับทักษิณอยู่ใกล้บ้านเราด้วยอยู่สงขลา
ในโซนภาคใต้
อ่าสงขลาสอบคัดเลือก นะครับ อ่าไม่ต้องสอบคัดเลือกก็คือมีคุณวุฒิ อ่าถ้าเรียนอ่าปกติก็จบม หก ก็ไปสมัครเรียนเลย ยี่สิบห้าบาทถูกมาก เป็น เป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกมากผมเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงจบปริญญาตรีผมใช้เงินเงินกี่บาทรู้ไหม คือพี่เขาจะเขาจะ เขาจะเขียนว่าตอนนี้มันรามคำแหงมีร้อยสี่สิบสี่หน่วยกิตใช่ไหมเอ เอาเอาร้อยสี่สิบสี่คูณ อ่าตอนนี้มันยี่สิบห้าบาทนะสมัยก่อนสภาทนายความอบรมหนึ่งปีแล้วก็สอบใบอนุญาตว่าความนะครับคือไม่ต้องจบในบัณฑิตเป็นทนายความเนี่ย แต่ต้องไป อ่า ไปก็เหมือนเรียนนั่นแหละปีหนึ่ง แล้วก็เขาจะสอนในเรื่องของการว่าความอะไรพวกนี้แล้วก็สอบใบอนุญาตเขาเรียกตั๋วทนายสอบตั๋วทนายได้ก็สามารถประกอบอาชีพทนายความได้ จะรับ
พนักงานอัยการมีหน้าที่ฟ้องคดีในศาล
เขาเรียกอีกอย่างคืออะไรเรียกอีกอย่างคืออะไร
ทนายแผ่นดิน
เป็นคำจำกัดความเลยอ่ะมีหน้าที่ฟ้องฟ้องคดีอ่าต่อศาลเนี่ยถูกต้องแล้วแหละคือทนายของแผ่นดินรับของขวัญก่อนนะครับ อัยการก็คือทำหน้าที่เหมือนกับทนายแต่อัยการเป็นข้าราชการนะครับเป็นข้าราชการ
โอเคครับ
อ่านะครับเป็นผู้รักษานะครับ
อร่อยไหม โอเคค่ะ กินเลย
คนหนึ่ง ใช่นะอ่า ใช่เนี่ยมันต้องมันต้องสร้างกำลังใจต้องมีความมั่นอย่างเงี้ยอยู่ที่ใจถูกต้องถูกต้อง <laughs> ดีใจเลยดีใจ คือจริงแต่ว่าเราเราก็พูดจริงๆแหละเราจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ อ่า ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผู้สาหรอกอาชีพอะไรก็ได้ที่เลี้ยงดูตัวเองได้ อ่าวันนี้เขายังเลี้ยงเราเราขอเงินพ่อแม่มาเรียนมีข้าวมีเสื้อผ้าขอตังค์พ่อแม่หมด แต่พอวันหนึ่งพ่อแม่ก็ต้องแก่ เขาไม่สามารถเลี้ยงเราได้ตลอดชีวิตเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลี้ยงตัวเองทีนี้การเลี้ยงตัวเองของเราเนี่ยทำยังไงล่ะก็ที่จะเอาไปประกอบอาชีพก็คือการศึกษานี่แหละว่า ทำไมวันนั้นคุณไม่เรียนหนังสือ ตอนคุณนึกเนี่ยคุณย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้ว นะครับวันนี้เวลายังมีอยู่ ยังมีอยู่ ตั้งใจเรียนคือคือตั้งใจจะเรียนเก่งไม่เก่งผมไม่ซีเรียสไม่ได้นั่นแต่เรียนให้จบ อ่ะเล่านะเล่าเล่าเล่าผมสักนิดหนึ่ง เอ่อผมนี่ อ่าเป็นคนคนหัวไซหัวไซระโนดต่อเขตระโนดก็เรียนป หนึ่งถึงป หกโรงเรียนวัดกูวาป สี่ ป สี่เริ่มมีไฟฟ้าอ่าเริ่มมีถนนก็ประมาณนั้นป สี่ ป ห้า เอ่อเรียนโรงเรียนวัดกูวา ตอนนั้นตอนเด็กตอนเด็กก็ถือว่าในโรงเรียนถือว่าเรียนเก่งเรียนเก่งก็เป็นประธานนักเรียนก็ก็เรียนลงต่อลงต่อแต่ก็ทำงานไปด้วยนะ ทำงานไปด้วยก็ ก็เรียนก็ก็ยังสอบได้ดียังสอบได้ดีในวิชากฎหมายสอบได้สอบได้เกรดดีๆเออผมก็ว่าผมน่าจะถูกทางแล้วเริ่มมีกำลังใจจากที่ทำงานทีนี้เราเริ่มเหนื่อยกับการทำงานเรารู้เลยว่าอ่าไอความคิดทีแรกอะตอนคุณไม่เรียนเนี่ยที่ผมอยากจะสอนพวกคุณ ล้มหมดอ่าล้มค่าเงินบาทล้มหมดบริษัทที่ผมทำงานก็ล้มละลาย
บอกว่า ถ้าได้เป็นผู้พิพากษาจะไปบวชได้บวชอะไรยังคะ
อ่าเออดีมากดีมากผมก็ลืมบางทีบางทีเล่าก็ลืมไป
ก็คือเมื่อก่อนนะคะการที่จะเป็นผู้พิพากษานี่มันไม่ต้องเป็นทนายก่อนหรือว่าเก็บคดีอะไรก่อนใช่ไหมมันสอบได้เลยใช่ไหมเมื่อก่อน
อ๋อได้เก็บคดีครับเก็บคดีอ่าแต่ผมก็ลืมเล่าบางทีผมเล่าเล่าข้ามขั้นตอนไปในเรื่องของการนั้นผมก็เก็บคดีอ่าตอนผมอยู่วัฒจักร
ชีพที่หนูไปดูมาจากการจบนิติศาสตร์ มันสามารถเป็นอาจารย์ได้ด้วย หนูอยากทราบว่าทาง
แต่คนบางที่ก็รับปริญญาตรีนะแต่ว่าถ้าได้ดีจนเรียนเรียนเป็นอาจารย์เนี่ยถ้าปริญญาตรีมันน้อยไปแล้ว ต้องโทอย่างน้อยต้องต้องปริญญาโทหรือเน ปริญญาโทบางที่ก็รับเนนะ คือบางที่เขาเขาบอกว่าปริญญาโทหรือเนติบัณฑิต แต่ถ้าเรียนแต่ถ้าโทมันก็ดีโทมันเป็นเรื่องลาก
ว่าจบม .หก ใช่ไหมคะแล้วก็หนูเรียนต่อคณะปฐมวัยแล้วก็ถ้าสมมติว่าหนูจะเรียนรามคู่ไปกับเรียนรามเรียนคณะนิติด้วย
ได้ครับ ได้เลย
พระองค์เจ้าราพีพัฒนศักดิ์ค่ะ
พระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์
ก็มีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกา
รับรางวัล
ชนและครอบครัวนะครับ
ริบทรัพย์ปรับ กักขัง จำคุกประหารชีวิตค่ะ
ถูกต้องครับ
อ่าฝั่งนี้มาแล้วนะฝั่งนี้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับต้องต้อง
เอาพี่จริงพี่จริงมอบเองเลยนะอันนี้ ตอบได้ชัดเจนรู้มาจากไหนเนี่ย
วันที่เจ็ดสิงหาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเจ็ดสิงหาถูกต้องครับแต่ว่า เหตุผลที่เป็นวันพระบิดาของกฎหมายไทยเนื่องจาก
เนื่องจากเป็น วันสวรรคต สิ้นวาจน
ครับ
ให้สองคนสองคนไป
ให้สองคนเลยนายโนชาชีวิตโสพลครับประธานศาลฎีกาคนปัจจุบัน
ไป
อ่าเหลืออีกกี่ชื่อ
ต้องจบ ปริญญาตรีปริญญาโทและ เนติบัณฑิตค่ะผ่านการทำงาน กฎหมายหนึ่งปีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถูกต้องครับ
จะเป็นนักกฎหมาย
ต่อไปต่อไป ได้รางวัลแล้วตอนนี้ได้รางวัลแล้ว
อ่า
มีสารอะไรบ้าง ตัดสินเกี่ยวกับเรื่องการ บทบัญญัติ กฎหมายอะไรพวกนี้ขัดหรือแย้งกับ
เอ้า มาด้วยกันสิ ใครตอบอ่ะ
ตอบว่า
ชื่ออะไรนะ
ก็จบ เมื่อกี้เมื่อกี้ก็บอกให้เล่าประวัติผมก็เล่าแล้วก็ต้องถามต่ออาสมพรที่ถูกต้องแล้ว จบที่ไหนจบจากที่ไหน จบรามคำแหงอ่าถูกต้องสองแล้วไม่ใช่ถามถามคนเดิม อ่าไม่ต้องถามต่อมาแล้วรางวัลเลยมา